ฮาร์เปอร์ในการแข่งตัวต่อตัวถัดไปว่ากันว่านี่เป็นนักตีที่แม่นที่สุดในโลกของเราครับ Big Justice
ตู้
เขาทำให้ลีกเล็กๆของเขาต้องหวั่นเกรงและคนที่จะมาสู้กับ
ใช่
Big Justice คือมือหวดเบสบอลพิฆาตที่สุดที่เคยเห็นครับ โอ้แม่เจ้า
เดี๋ยวแบบนี้มันไม่แฟร์
พร้อมแล้วครับ
ระดับชื่อเสียงของ Bryce Harper คือเขาสามารถตีโฮมรันได้ถึงสามร้อยครั้งทำให้ได้ เอ็ม วี พี สองครั้ง All Star แปดครั้งหรือแม้แต่โฮมรันเดอร์บี้แชมเปี้ยนชิพ
สวัสดีครับ
ดังนั้นนายสองคนจะได้แข่งแบบตัวต่อตัวกันที่โฮมรันเดอร์บี้
โจเพ
ไม่ได้ทำได้
แต่แต่ Big Justice ตัวเล็กกว่าไบรซ์ครึ่งหนึ่งดังนั้นรั้วของเขาจะอยู่ห่างของไบรซ์ไปครึ่งเดียว
คุณจบเพแน่
งั้นลุยกันเลยไอ้หนู
และเหมือนกับคลิปปะทะกันคลิปอื่นๆถ้า Big Justice ชนะเราจะมอบให้เขาหนึ่งแสนเหรียญถ้าไบรซ์ฮาร์เปอร์ชนะเราจะบริจาคเงินหนึ่งแสนให้องค์กรการกุศลที่เขาต้องการ
โอ้งั้นผมก็อยากให้ไบรซ์ฮาร์เปอร์ชนะ
ไม่นายต้องทั้งสองคนต้องทำให้ดีที่สุด
ฝีมือไปเลย เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
โอเค
ลองคิดถึงการ์ดโปเกมอน
ใช่การ์ดโปเกมอน
บิ๊กจัสติสอาจจะพลาดก็ได้
ใช่บิ๊กจัสติสไม่น่าจะรอดเลย
กลัวจังเลยครับ
เขาเหวี่ยงได้สิบครั้งมาดูกันว่าจะได้โฮมรันกี่ครั้งเอ้า
ไม่ขึ้น
มันโค้งเหมือนกับสายรุ้ง
ลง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 
โถ่เอ้ย
เย
ศูน้ย์ในหนึ่งเขาไม่สมบูรณ์แบบ เอา
เชลเลอร์ไปทางนาย
รีบรับเร็ว
ฉันไม่รับหรอก
มันชนกำแพง มีเงินแสนรออยู่ครับ
ตายละ
ตายแล้ววะ
ไอ้ลูกเมื่อกี้อาจจะเป็นโฮมรันก็ได้นะ
ไม่
หนึ่งในสามพยายามปั่นหัวเขา
ตุ้ม
ข้ามสิ
มันจะต้องโดนรั้วแน่
ข้ามสิ
เย
เขาวืดไปแค่ฟุตเดียวเองครับ
้
โอ้
ไม่
โอ้
มันออกจากสนามไปแล้ว
เมื่อกี้โคตรจะเท่เลย
สู้เขาไบรซ์
โอ้สองในหกมาอยู่ในสนามของลิตเติ้ลลีกครับ
เก่งมากครับไบรซ์
เดี๋ยวมัน ออกไปจาก stadium ผมคิดว่าไบรซ์น่าจะต้องการ stadium ที่ใหญ่กว่านี้
คุณทำได้เย่
โอ้สามในแปด
เขาเพิ่งตีผ่านแค่สาม
ลายมีโอกาส โอ้ลูกนั้นไม่ work อะ
มันจะลอยไปโดนกีตาร์
ผมรันอีกแล้วครับ
ผมเหนื่อย
<laughs> มาดูกันว่าจะได้ห้าในสิบไหม โอ้
เย
เฮ้ย
้ ตาผมบ้าง
สี่ในสิบ
โอ้โหเหนื่อยจัง
เอาแล้วนะ
ไม่ลุยเลย
บิ๊กจัสติสอาจจะชนะไบรซ์ฮาร์เปอร์
ผมมองเห็นแล้ว
บิ๊กจัสติสรู้กันสองคนนะ
จัดหนักๆ
ฉันแอบเชียร์นายอยู่ลับๆนายทำได้
ลุยหน่อย เย้
เอาละ
ปัญหาเดียวคือเขาไม่ได้ใส่หมายเลขของนายด้วยซ้ำอ่ะ
คือว่าฉันก็เออตู้เสื้อผ้าพลาดนิดหน่อย
โฮมรันห้าครั้งบิ๊กจัสติสจะต้องหวนได้ตูมตามแน่
ตูม
ต้องการห้าลูกพร้อมหรือยัง
สู้เขานะพวก เย้
ว้าว
เย้โอ้ได้ตัวต่อตัวแล้ว
บิ๊กจัสติสโชตูม
เย้
ขออีกแค่สี่ครั้ง
อ่า
หนึ่งในสอง
เฮ้ยพวกเป็นจรวดอยู่นะ
ไม่
เพิ่งพลาดไปเพิ่งพลาดไปโอเค
ไม่เป็นไร
เอาละสู้เขานายทำได้
โอ้อีกลูกหนึ่ง
ได้โฮมรันสุดยอดตูม
ลุยเลยไอ้น้องสู้เขา
อีกสามลูกก็จะชนะ
ฉันเชื่อในตัวบิ๊กจัสติส
ลูกทำได้
นายมาครึ่งทางแล้ว
เย้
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 สามในห้าขออีกสองก็ชนะเลย
ลูกทำได้
อู้
ไปเลยหนู
สามในหก
เอาให้จบ
โอ้
สู้เขา
โอ้
สามในเจ็ดแล้ว
สู้เขาได้ทำได้
คุณมีอะไรอยากจะพูดกับลูกคุณหรือเปล่า
ลูกทำได้
เราอยากจะพูดว่าบิ๊กจัสติสขอตุ้มตุ้ม
ขอตุ้มตุ้ ม
สู้เขาไอ้หนู
เย้ ใช้ได้ใช้ได้แรงตูม
ลูกทำได้เก่งมาก
ขอตุ้มตุ้มไอ้หนู
ช่วงเวลาดีสุดในชีวิต
เอาละนายเหลือหวดอีกสองครั้งถ้าได้อีกเพียงครั้งเดียวชนะเลย
สู้เขานายทำได้
สู้เขาไอ้หนูอีกแค่ครั้งเดียวจบที่ลูกนี้ไอ้หนู เย้ลอยไปเรื่อยๆ
ได้โฮมรันไอ้หนูสุดยอด
เก่งมาก
มาดูเขาวิ่งไปที่เบส
จริงเหรอเนี่ย
วิ่งไปเลยนายเพิ่งจะชนะไบรซ์ฮาร์เปอร์
เก่งมาก
ว้าวผมไม่รู้ว่ามี paper shoot ด้วยตกใจหมดเลยตกใจหรือเปล่าอ่ะ
ดูสิครับเขาดีใจมาก
เย
บิ๊กจัสติสจัดตุ้มตุ
้ บิ๊กจัสติสจัดตุ้มตุ้ม
้ ม
ฉันภูมิใจในตัวนาย
เจ๋งมากครับแต่ว่ารอดูจนกว่าจะได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดแข่งตัวต่อตัวกับคนทั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูนักเล่นกอล์ฟมือสมัครเล่นแข่งกับมืออาชีพด้านซ้ายผมคือไบรสันเดแชมโบแชมป์นักกอล์ฟรายการหลักสองสมัย ส่วนทางขวาคือแอรอนและเห็นได้ชัดว่าไบรสันเราพูดได้เต็มปากว่าเป็นนักกอล์ฟที่เก่งกว่า
ใช่
ดังนั้นหลุมของคุณจึงมีขนาดใหญ่กว่าของเขาห้าสิบเท่า
โอเค
มีเงินหนึ่งแสนเหรียญรออยู่คุณชนะผมจะโอนเข้าบัญชีคุณวันพรุ่งนี้คุณชนะผมจะให้องค์กรการกุศลที่ต้องการ
ผมนอนลงไปในหลุมได้เลยดูซิว่าใหญ่แค่ไหน
หลุมอยู่ห่างออกไปสามร้อยสามสิบหลาคุณคิดว่าจะต้องตีทั้งหมดกี่ครั้งลูกถึงจะลงหลุมได้
สี่
คิดว่าเสีย
อาจจะสาม
คุณจะเหวี่ยงให้มันไปถึงโซนนั้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่เอาให้ลงหลุมไปเลยไม่พัด
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ
อยู่ในยีน
อยู่ในยีน มาดูกันว่าเป็นยังไงมีเงินหนึ่งแสนดอลลาร์รออยู่ครับพร้อมเมื่อไหร่ก็เริ่ม
โอ้
โอ้ว้าว
ไปเลยไบรสัน
โอเค
เยี่ยมน่าดู